สวัสดีครับท่านผู้ชม แฟนๆรายการตรงประเด็นทางช่องตรงไปตรงมา TV พบกันวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กับผมจำนงค์ ไชยมงคลนะครับวันนี้ขออนุญาตเข้ามาพูดคุยกับท่านผู้ชมในช่วงเวลาอาจจะไม่ยาวนานมากนักนะประมาณสัก สิบห้า ไม่เกิน ยี่สิบ นาทีนะเนื่องจากว่ามีภารกิจแต่ก็อดที่จะมาพูดคุยกับพี่น้องท่านผู้ชมไม่ได้นะครับอย่างน้อยๆหยิบยกประเด็นมาเป็นหัวข้อในการแลกเปลี่ยนแสดงความคิดเห็นกับท่านผู้ชมที่เป็นแฟนๆรายการถ้าใครจะได้กรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามก็รีบๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันแล้วกันขอกราบขอบพระคุณไว้ล่วงหน้า วันนี้สังคมไทย นะครับคนไทยผมว่ามันเป็นนิมิตหมายที่ดีนะท่านผู้ชม ที่สังคมเราวันนี้ตื่นตัวในเรื่องของการไม่เอาเผด็จการ ไม่เอารัฐประหารและกล้าที่จะแสดงออกทุกภาคส่วนตั้งแต่นักเรียนนักศึกษาเยาวชนพี่น้องประชาชนทุกรุ่นทุกวัยทุกเจเนอเรชัน อันนี้คือนิมิตหมายอันดีนะครับ กับการที่เราจะบอกว่าให้จบในรุ่นเรา ผมเริ่มเห็น อะไรล่ะความสำเร็จ นะของสังคมไทย ที่นะผู้ใหญ่มักจะอ้างว่าเราปกครองในระบอบประชาธิปไตย ผู้หลักผู้ใหญ่ผู้มีอำนาจในบ้านเมืองจะใช้อ้างคำนี้ตลอดเวลาว่า เราปกครองโดยระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข แต่ในขณะเดียวกันนะครับพี่น้องประชาชนโดยส่วนใหญ่ นะกลับมองเห็นว่าประเทศไทยเรานั้นไม่ได้เป็นประชาธิปไตย ประเทศไทยเรานั้นยังมีความเป็นเผด็จการที่สูงมากมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งปัจจุบัน นะมีการยึดอำนาจและมีการสืบทอดอำนาจนี่คือสังคมโดยส่วนใหญ่มองอีกมุมหนึ่งของคนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะที่มาบริหารบ้านเมืองว่าเราปกครองในระบอบประชาธิปไตย เมื่อวานเราเห็นภาพนักเรียน ซึ่งตั้งชื่อกลุ่มตัวเองว่านักเรียนเลว นะครับจริงๆไม่ได้เลวนะครับแต่เขาตั้งชื่อกลุ่มให้คล้องให้ล้อกับคำพูดของผู้ใหญ่ที่ผลักเขาไปอยู่กลุ่มที่จะเรียกว่าจะต้องไม่เห็นด้วยจะต้องต่อต้านไม่ให้โรงเรียนต่างๆแสดงออกครูบาอาจารย์นะครับจำนวนไม่น้อยหลายโรงเรียนออกมาขัดขวางการแสดงออกของนักเรียน นั่นก็หมายความว่าไปผลักนักเรียนกลุ่มนั้นเป็นนักเรียนที่ไม่ดี ในเชิงประชาธิปไตยเขาก็เลยตั้งกลุ่มล้อขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งว่าเป็นนักเรียนเลวไล่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เมื่อวานเห็นภาพของบรรยากาศกันที่นักเรียนไปแสดงออก นะเพื่อเรียกร้องให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการรับผิดชอบในเรื่องของสิทธิในการแสดงออกของนักเรียน เราจะเห็นคำพูดคำหนึ่งว่าคุณไปต่อท้าย นะหมายว่าคุณจะเป็นใหญ่ขนาดไหนคุณจะเป็นรัฐมนตรีนะคุณต้องไปต่อท้ายแถวประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สองเป็นคำพูดที่ออกมาว่า คุณเป่านกหวีดแล้วได้ดิบได้ดี อันนี้นักเรียนพูดแหม่นะครับก็แสดงว่าเขาได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์หรือที่ไปที่มาของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการและกลุ่มกกปส เขาบอกว่าคุณได้ดิบได้ดีเพราะว่าคุณเป่านกหวีดมาวันนี้จึงมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษา เด็กนักเรียนก็บอกว่าวันนี้เราจะขอเป่านกหวีดไล่คุณบ้างเพื่อเราจะได้ดิบได้ดี อันนี้เป็นคำที่เจ็บนะครับ ถ้ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษายังไม่รู้สึกรู้สาในคำพูดของเด็กขนาดนี้เนี่ยนะฮะก็อย่าไปเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาเป็นคำเจ็บนะครับ ว่าที่คุณได้ดิบได้ดีมาเนี่ยนะฮะมันเพราะอะไร และที่เขาบอกว่าฉันอยากได้ดิบได้ดีนะขอเป่านกหวีดไล่คุณบ้างเนี่ย นักเรียนนักศึกษาเขาไม่ได้อยากได้ดิบได้ดีเหมือนคุณหรอกครับคือเขาไม่จะไม่ใช้วิธีการที่ไม่ถูกต้องเพื่อให้ได้มาซึ่งอนาคตของเขา แต่เขากำลังจะใช้วิธีการที่ถูกต้องคือ จะต้องไม่เอาเผด็จการโดยการชูสามนิ้ว ผมก็ขอเรียกชูสามนิ้วไปพร้อมๆเด็กๆและเยาวชนด้วย ไม่ผิดอะไรหรอกครับสามนิ้วผิดตรงไหน ครั้งแรกบอกว่าเขาผิดตั้งข้อหาวันนี้บอกว่าไม่ผิด สรุปคือมันไม่ผิดตะแบงมาโดยตลอดหลอกลวงประชาชนมาโดยตลอดข่มขู่ประชาชนมาโดยตลอดอันนี้คือความดีใจนะครับที่เป็นนิมิตหมายอันดีของสังคมไทยที่เราตื่นตัวไม่เอาเผด็จการ แต่สิ่งที่ก็น่าเสียใจอีกมองดูก็คือผู้หลักผู้ใหญ่ไปผลักเด็กหรือไปมองเด็ก นะว่ามีผู้อยู่เบื้องหลัง มีคนยุยง นะคือยังบอกว่ามีคนยุแยงตะแคงรั่วหรือมีการยุแยงเด็กหรือมีการไปปั่นหัวและไปปลุกปั่นเด็ก เด็กก็บอกว่าเข้ามาด้วยตนเอง อันนี้แหละครับคือหัวใจสำคัญนะครับในความคิดของผู้บริหาร ที่คุณอย่าไปคิดในเชิงลบ บ้านเมืองวันนี้นะครับต้องย่ำแย่ นะเศรษฐกิจจะพังประเทศขับเคลื่อนไม่ได้ ประเทศชาติเรียกว่าวันนี้อยู่ในภาวะวิกฤตเพราะอะไรเพราะความคิดในลักษณะว่าตัวเองดีตัวเองเด่นเป็นความคิดในเชิงลบว่าคนอื่นคิดไม่ดี คนอิดเอ่อคนอื่นคิดเนี่ยเกิดจากการครอบงำคนอื่นคิดเกิดจากผลประโยชน์ คนอื่นคิดเพราะมีผู้อยู่เบื้องหลังทางการเมือง แต่ลืมมองตัวเองว่าที่ตัวเองนั่งอยู่ทุกวันนี้นะครับคืออยู่ภายใต้ผลประโยชน์ทั้งสิ้น อันนี้คืออันตราย พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาออกมาบอกว่าคำนี้ผมรับไม่ได้ หรือพี่น้องท่านผู้ชมรับได้หรือไม่ช่วยแสดงความคิดเห็นผ่านมารายการตรงประเด็นหน่อยนะครับ คำพูดพลเอกประยุทธ์บอกว่า ถ้าไม่ใช่ผมแก้แล้วใครจะแก้ โอ้นะครับผมก็เลยบอกว่าเอ๊ะ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอยู่คนละโลกว่า บ้านเมืองวันนี้นะครับที่เขาเรียกร้องเขาไล่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเพราะเขามองว่าคุณแก้ปัญหาไม่ได้ คุณยังไปยกตัวเอง นะไปสมมติตัวเองและผมเข้าใจว่าคำพูดคำนี้ของพลเอกประยุทธ์คือธาตุแท้ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ไม่ใช่ผมแล้วใครจะแก้ คนที่เก่งกว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามีเยอะแยะมากมายนะครับ ไม่ใช่เขาคุณมาแก้คุณเนี่ยไม่ได้มาแก้แต่เดิมคุณปฏิวัติรัฐประหารและก็เขียนกฎหมายสืบทอดอำนาจจนได้เป็นนายกรัฐมนตรีในสมัยนี้ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาบอกว่าคุณอย่าไปมองผม ในอดีตว่ามาจากการปฏิวัติรัฐประหาร วันนี้ผมมาจากประชาธิปไตยผมมาจากรัฐธรรมนูญปีหกสิบ นี่คือคำพูดพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ผมอยากจะถามพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาย้อนต่อไปอีกว่าเอาละคุณมาจากปฏิวัติรัฐประหารคุณก็รับอยู่ แต่ทำไมปฏิวัติรัฐประหารจึงเขียนกฎหมายรัฐธรรมนูญ เอาสวสองร้อยห้าสิบคนมาเลือกคุณล่ะ ทำไมต้องเขียนกฎหมายเอาสวสองร้อยห้าสิบคนมาเลือกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเพื่อจะเป็นนายกรัฐมนตรีต่อไป ท่านปฏิเสธไม่ได้ครับ ว่ารัฐธรรมนูญปีหกสิบคือรัฐธรรมนูญที่สืบทอดอำนาจ เพื่อให้ท่านได้เป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปหลังจากการปฏิวัติรัฐประหาร ข้ออ้างพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่บอกว่าวันนี้เนี่ยผมอยู่เนี่ยมาจากรัฐธรรมนูญปีหกสิบก็รัฐธรรมนูญปีหกสิบเป็นรัฐธรรมนูญสืบทอดอำนาจ เอาสวสองร้อยคนมาไว้เลือกตัวเองเท่ากับเป็นตัวแทนประชาชนสามสิบห้าล้านคนโดยประมาณ จากคนคนเดียวคือพลเอกประยุทธ์นี่แหละครับไปตั้งสวสองร้อยห้าสิบเท่ากับตัวเองมีเสียงมีคะแนนอยู่ประมาณสามร้อยห้าสิบล้านคน หรือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาว่าประชากรวันนี้มีหกสิบแปดล้านก็สามสิบสี่ นะครับสามสิบสี่ล้านคนทำไมล่ะครับ สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาพูดไปแล้วเด็กเยาวชนประชาชนเขาไม่เชื่อ เป็นการพูดเพื่อที่จะให้ตัวเองอยู่ในอำนาจเท่านั้น คำอธิบายต่างๆเหล่านี้มันอธิบายไม่ได้ ว่าผมมาจากประชาธิปไตยถ้ารัฐธรรมนูญปีหกสิบนายมีชัย ร่างออกมาไม่มีการเอื้อให้สืบทอดอำนาจไม่เอาสวสองร้อยสิบคนมารอไว้เพื่อเลือกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาคำพูดคำนี้อาจจะพอฟังได้บ้าง นะครับอันนี้คือเสียงของประชาชนและพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามักจะพูดเสมอว่า ผมเนี่ยอยู่ทุกวันนี่เสียงส่วนใหญ่ คนที่มาเรียกร้องไม่ว่าจะเป็นนักศึกษานักเรียนนักเรียนนักศึกษาเยาวชนต่างๆคุณมีกี่คน อย่างมากคุณก็ห้าหมื่นแสนหนึ่งอันนี้เพิ่มเอาแต่เขาพูดของท่านก็คือบอกว่าผมนี่นะครับเสียงส่วนใหญ่วันนี้อยู่ที่หกสิบล้านหกสิบแปดล้าน คุณมากี่คน ผมอยู่เนี่ยเสียงส่วนใหญ่เขาไม่ได้ไล่ผม คำพูดคำนี้คือความไม่เข้าใจในระบบประชาธิปไตยนะครับ ประชาธิปไตยไม่มีใครหรอกครับที่ออกมาทั้งหกสิบแปดล้านเขาแสดงออกผ่านอะไรรู้ไหม ผ่านระบบต่างๆวันนี้ท่านลองดูโซเชียลสิครับ แล้วถ้าเขาออกมาตั้งหกสิบแปดล้านคนรับไหวไหมครับกับรัฐบาลคือการอ้างอย่างนี้เนี่ยนะครับ คือแสดงให้เห็นว่า เราไม่เข้าใจประชาธิปไตยนะ ท่านจะอ้างยังไงก็แล้วแต่ บอกว่าประชาชนตั้งหกสิบแปดล้านคนแล้วคุณออกมากี่คนอยู่ดีๆจะให้ผมยุบสภาจะให้ผมลาออกอย่างนั้นหรือ อันนี้คือความหมายของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ผมถึงบอกว่าวันนี้เนี่ยนะครับ สังคมจะดีได้สังคมจะอยู่ได้ประเทศไทยนะจะขจัด เผด็จการรัฐประหารออกไปได้ต้องอย่างเป็นอย่างปัจจุบันนะครับทุกเจเนอเรชัน ทุกภาคส่วนนักเรียนนิสิตนักศึกษาเยาวชนแสดงออกมา รัฐบาลจะต้องเปิดเวทีตรงนี้ วิธีการเปิดเวทีของท่านคืออะไรรู้ไหม อย่าไปแจ้งความดำเนินคดีกับเขามาตราสองหนึ่งหกมาตรา มาตราหนึ่งหนึ่งหก นะครับยุยงปลุกปั่น วันนี้ยังแจ้งความดำเนินคดีอยู่เลย นะครับยังประกาศออกหมายจับยังมีการจับกุมคุมขังกันอยู่เลย แล้วสิทธิเสรีภาพในการแสดงออกในข้อเรียกร้องเพียงสามประการหนึ่งความฝันเนี่ยนะ เขาจะไปได้ยังไง คุณบอกคุณกฎหมายก็คือกฎหมาย ไอ้กฎหมายคือกฎหมายคุณต้องมองรัฐธรรมนูญด้วยว่าสิ่งที่เขาแสดงออกนั้นอยู่ในเงื่อนไขรัฐธรรมนูญหรือไม่ ถ้าเขาอยู่ในเงื่อนไขรัฐธรรมนูญในข้อเรียกร้องสามประการหนึ่งความฝัน แล้วเขาผิดกฎหมายตรงไหนแล้วคุณเอากฎหมายไปใช้กับเขาได้อย่างไร มาตราหนึ่งหกยุยงปลุกปั่น และมันมีเหตุผลอีกถ้าอยู่ในเจตนาของรัฐธรรมนูญมันก็ไม่ผิด และมันจะทำให้ก่อให้เกิดความวุ่นวายในบ้านในเมืองที่ไหนล่ะครับมันไม่มี มาตราสองร้อยสิบห้าชุมนุมเกินกว่าสิบคนนะ มั่วสุมมันมั่วสุมตรงไหน ไปตั้งข้อหาอะไรนะพรบควบคุมโรคติดต่อ วันนี้เขามีมาตรการในการป้องกันพรบควบคุมโรคติดต่อวันนี้โรคติดต่อมีตรงไหนมีไม่กี่คนมาจากนอก สิ่งเหล่านี้นะครับที่ประชาชนเขามองว่า ท่านพูดในลักษณะที่ เอื้อประโยชน์หรือถ้าจะเป็นภาษาที่ชาวบ้านชาวบ้านหน่อยก็ เห็นแก่ตัว หรือว่าสนับสนุนความเห็นของตัวเองแต่ไม่ได้มองคนอื่นยังเข้าใจผิดอยู่ว่าวันนี้ไม่ใช่ผมแล้วใครจะแก้ คำพูดคำนี้ท่านผู้ชมคิดอย่างไร เห็นด้วยกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ก็กดหนึ่งมา ว่าถ้าไม่มีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแล้วไม่มีใครแก้แล้วประเทศนี้ คนดีที่สุดคนเด่นที่สุดคนที่เหมาะสมที่สุดในการแก้ไขปัญหาของประเทศไทยคือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากดหนึ่งมา แต่ถ้าประชาชนเห็นว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาพูดแบบนี้ เห็นแก่ตัว ออกไปได้แล้วคนที่เก่งกว่าคุณมีเยอะ เขาไม่มีโอกาสเขาไม่มีกระบอกปืนไปจี้หัวใครเขาไม่มีอำนาจทางทหารไปบังคับบัญชาไม่ยึดอำนาจเขาไม่มีกำลังตรงนั้น เขาไม่มีปัญญาไปสั่งนายมีชัยให้ร่างรัฐธรรมนูญเอาสวสองร้อยห้าสิบคนมาเลือกเขา มารอเลือกเขา ถ้าใครมีความเห็นอย่างนี้กดสองมากันเยอะๆพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและทีมงานจะได้ดูรายการตรงประเด็นว่าระหว่างคำพูดของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไม่ใช่ผมแล้วใครจะแก้ กับประชาชนที่บอกว่า ไม่ใช่คุณแก้ วันที่คุณแก้ทุกวันนี้ ตกลงตกลงตกลงประชาชนยากจนลงทุกวันประเทศชาติทรุดลงทุกวันถ้าใครคิดอย่างนี้กดสองมาท่านผู้ชมกดกันมาเยอะๆ กดกันมาเยอะๆทั้งสองฝั่งนะครับ ผมไม่ ชี้ชวนอยู่ฝั่งใดแต่เป็นความเห็นของพี่น้องท่านผู้ชมล้วนๆครับ เอาละครับ นะวันนี้ จึงฝากประเด็นไว้กับท่านผู้ชมที่ติดตามรายการ นะครับ อย่าไปพูดนะครับว่าเด็กถูกล้างสมอง เด็กมีการเมืองอยู่เบื้องหลัง ยังบอกว่ามีคนยุแยงอยู่อีกอะไรทำนองนี้เลิกคิดเลิกพูดนะครับ นายสายันสส ภาคใต้คนหนึ่ง นะไปบอกลูก นะบอกว่าลูกมีคนที่ยังลูกออกมาโต้ทันทีเห็นไหม บอกว่า เราไม่ได้ถูกยุแยงเราไม่ได้ถูกใครอยู่เบื้องหลังทั้งสิ้น และยังคำพูดที่ผมจำใส่แม่สมองอย่างดีเลยคำพูดของเด็กม สาม บอกว่า ยังมีวันแรก ที่เลิกเป็นสลิ่ม คือเด็กเนี่ยเขาไปนั่งในสังคมเด็กวันนี้คือสังคมประชาธิปไตยที่เขาเรียกร้องเขาอยากเอาประชาธิปไตยเขาไม่เอาเผด็จการ เด็กคนไหนที่ไปพูดในเชิงสลิ่มมันก็จะอยู่ในสังคมลำบากเป็นเรื่องปกติ แต่คำพูดของเด็กม สาม บอกว่า นะฮะมีวันแรกที่เลิกเป็นสลิ่มได้ อันนี้ลูกนายสายันสสนะครับที่เป็นข่าวอยู่เนี่ย ยังมีวันแรกที่ท่านจะเลิกเป็นสลิ่มได้ นั่นก็หมายความว่าเขาไม่ได้ปิดกั้นสลิ่ม วันนี้สลิ่ม ถ้ามองโลกตามความเป็นจริง สลิ่มมองโลก มองประเทศไทย วันนี้เรายังเป็นเผด็จการที่สืบทอดอำนาจ ท่านยังมีวันแรกที่จะเลิกเป็นสลิ่มสังคมประชาธิปไตยต้อนรับท่านเสมอครับ สังคมประชาธิปไตยเป็นสังคมที่ไม่กีดกัน ใครก็ได้เข้าร่วม เพราะนั้นนี่คำพูดของเด็กนะครับขอชื่นชมขอสนับสนุน มีวันแรกที่เราสามารถเลิกเป็นสลิ่ม และคำพูดของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไม่ใช่ผมแล้วใครจะแก้ ย้ำอีกครั้งหนึ่งใครเห็นด้วยกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากดหนึ่ง ใครไม่เห็นด้วยกดสอง แสดงความคิดเห็นกันมาครับวันนี้รายการตรงประเด็นหยิบยกประเด็นสั้นๆนะครับมาพูดมาคุยเพียงแค่นี้สาระยาวๆเจอกันวันนี้ห้าโมงเย็นรายการตรงไปตรงมาวันนี้ผมจำนงค์ ไชยมงคลขอกราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้กรุณากดติดตามแสดงความคิดเห็นกันมากดไลค์กดแชร์นะครับทุกอย่างล้วนแล้วแต่ท่านทั้งสิ้นครับไม่ใช่อยู่ที่ผมผมมีหน้าที่ก็คืออะไรที่คิดว่าน่าจะนำเสนอได้ผมก็มานำเสนอท่านผู้ชมแบบตรงไปตรงมาแบบตรงประเด็นแบบนี้แหละครับไม่ต้องเกรงใจใครประเทศนี้เรามีหนึ่งเสียงไม่ใช่สามสิบสี่ล้านเสียงเหมือนกับที่เอาสวไปเป็นตัวแทนมาครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ